สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำปลากะพงคั่วพริกเกลือนะคะ เพียง ห้า นาทีก็อร่อยได้แล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบมีเพียง ห้า อย่างแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ในโพสต์ไว้ให้นะคะ ปลากะพงที่ได้มานะคะ เขาแล่มาให้แม่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ นำปลากะพงนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แม่บ้านได้มาชิ้นใหญ่นะคะ สี่ร้อย กรัม มาตัดแบ่งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ กำลังดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทอดแล้วเขาจะหดลงอีกนิดนึง คลุกแป้งทอดกรอบค่ะ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ตั้งกระทะนะคะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ร้อนแล้วเราก็นำปลาลงทอดนะคะ คอยดูนะคะ คอยกลับ อย่าให้ไหม้นะคะ พอเหลืองก็พอแล้วค่ะ อืม ได้สีสวยงามมากค่ะ เหลืองกำลังดีเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ แม่บ้านใช้สองหัวใหญ่ๆนะคะ ใครชอบมากก็เพิ่มอีกได้นะคะ ผัดพอเหลืองให้กลิ่นหอมนะคะ ไม่ต้องให้ไหม้นะคะ เหลืองอ่อนๆก็พอแล้วค่ะ ใส่พริกขี้หนูสับลงไปค่ะ พริกขี้หนูแม่บ้านเอาไส้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าจะเผ็ดเกินไป แต่ถ้าใครชอบเผ็ดๆก็เพิ่มได้นะคะ เพิ่มพริกได้ หรือไม่ต้องเอาไส้ออกก็ได้นะคะ ผัดพอเขามีกลิ่นฉุนหอมนะคะ เราก็ใส่ปลาที่เราทอดลงไปได้เลยค่ะ อืม หอมฉุยเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชา น้ำตาล ครึ่งช้อนชาค่ะ เมนูนี้นะคะ เราจะปรุงแค่สามอย่างนะคะ เกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนะคะ โรยต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกๆเขาให้เขาเข้ากันนิดนึง ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ อืม น่าทานมากๆเลยค่ะ อืม ต้องลองนะ ปลากะพงคั่วพริกเกลือของเรานะคะ อร่อยมากๆค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ ปรุงแค่สามอย่างนะคะ ปรุงเยอะจะเลี่ยนนะคะ แค่ใส่เกลือ น้ำตาล ซีอิ๊วขาวนี่อร่อยสุดยอดแล้วค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ